โอ้โห นางเอกลูกรักช่อง3สลัดลุคสวยโฉบเฉี่ยว รู้แล้วทำไมแฟนหวง น่ารักเป็นกันเองกับทุกคน และวางตัวดีมาโดยตลอดสำหรับสาวสวยญาญ่าอุรัสยา ที่ตอนนี้ชื่อเสียงโด่งดัง จนได้ขึ้นแท่นนางเอกสาวซุปตาแถวหน้าของวงการบันเทิงอีกคนแล้ว การันตีด้วยผลงานมากมาย ทั้งงานละครพรีเซนเตอร์ งานถ่ายแบบรีวิวโฆษณารุมจีบเพียบ ต้องบอกเลยว่ายุคนี้ชื่อของสาวยาญ่ามาแรงจริงๆ ส่วนเรื่องความรักกับแฟนหนุ่มพระเอกณเดชน์คูกิมิยะ ก็หวานฉ่ำเสมอต้นเสมอปลาย มีโมเมนต์ให้ชาว NY แอบฟินจิกหมอนบ่อยครั้ง แม้ทั้งคู่จะห่างกันเพราะงาน ล่าสุดสาวยาญ่าก็ทำเอาแฟนๆฮือฮาอีกครั้ง หลังเจ้าตัวได้โพสต์ภาพสวยๆ กับเมคอัพสไตล์สาวสายฝอ ท่ามกลางเหล่า FC เข้ามากดไลค์คอมเมนต์สนั่น เพราะไม่แปลกใจที่พี่แบรี่จะห่วงแฟนคนนี้หนักหนา